คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการพิจารณาการแยกแยะการดูกะลาราหูของวัดศีรษะทองที่เป็นมาตรฐานของนักเล่นนักสะสมหรือนักเลงพระโบราณที่เขาเกิดทันยุคหลวงพ่อน้อยท่านได้กรุณาบอกกล่าวเอาไว้ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไปซึ่งวันที่เล่าท่านมีอายุเกิน100ปีแล้วและมีสะสมไว้บ้างหลายชิ้นท่านว่าท่านบวชทันหลวงพ่อน้อยก่อนมรณภาพ 2-3 ปีเอาล่ะเพื่อไม่ให้เรื่องมันยาวจะรวบรัดเลยล่ะกัน สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ต้องถามใจตัวเองดูว่าท่านจะเลือกซื้อคนหรือเลือกซื้อพระถ้าเลือกซื้อคนต้องเลือกเซียนที่กล้าซื้อของจบด้วยตาตัวเองได้ในราคาที่สมจริงได้ไม่ใช่ราคารอหวังฟลุกอย่างเดียวอย่างนี้มันฟ้องว่าไม่เป็นชัวร์ดูเซียนแท้ต้องดูตอนเขาซื้อไม่ใช่ดูตอนเขาขายและไม่ใช่ซื้อต่อพวกแบบมีประกัน แต่ถ้าท่านเลือกซื้อพระเองโดยไม่พึ่งตาเซียนท่านต้องศึกษาก่อนสะสมให้รู้แจ้งก่อนจะซื้อเอาหลักของชิ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มไหนก็แล้วแต่มันก็มักจะแท้เฉพาะที่กลุ่มนั้นเอาไปขายที่กลุ่มอื่นมันก็ปลอมแบบไม่ต้องรีรอแค่ชายตาผ่านก็เก๊แล้วต่อให้เป็นของสากลมันก็ปลอมเพราะไม่ใช่ของที่กลุ่มกูทำไว้ฝีมือแกะมันคนละช่างแล้วทีนี้จะศึกษาแบบไหนดีกลุ่มไหนจะไว้ใจได้บ้าง เอาล่ะท่านต้องเอาความเชื่อเรื่องบล็อกสากลออกจากความคิดก่อนเลยอันดับแรกเพราะกะลาคือเครื่องรางแกะมือโดยเฉพาะหลวงพ่อน้อยกับหลวงพ่อปิ่นไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลย ส่วนหลวงพ่อกริ่งจะเป็นแบบแกะลายซ้ำๆเดิมๆเพื่อให้แยกได้ว่านี่คือของหลวงพ่อกริ่งหรือที่เซียนเรียกว่าลอกลายนั้นอันที่จริงช่างระดับเทพเขาไม่มีลอกลายหรอกเขาด้นสดกันเลยแบบลงมีดอย่างแม่นยำไม่เชื่อไปขอดูช่างแกะลายหลังตลับร้านทองดูเขาแกะสดแป๊บเดียวเสร็จ มือสะสมของเก่ารุ่นคุณปู่บอกว่ากะลาของหลวงพ่อน้อยแบบพิมพ์นิยมมาตรฐานสากลนั้นส่วนมากเลยคือช่างฝีมือในเรือนจำล้วนๆแทบจะไม่มีฝีมือของลุงศรีใหญ่เลยคือฝีมือของลุงศรีใหญ่เพิ่งจะมามีในยุคกลางของหลวงพ่อปิ่นเท่านั้น ส่วนที่เข้าใจผิดคือของหลวงพ่อน้อยยุคปลายมันคือฝีมือแกะของหลวงพ่อปิ่นแกะเองจารเองงานนั้นมีใบหน้ากลมมีหูคล้ายก้านดอกบัวแนบแก้มถ้าจะเรียกให้ถูกคือของหลวงพ่อปิ่นยุคต้นแยกที่ตัวอักขระได้ส่วนงานเรือนจำยุติลงทันทีเมื่อหลวงพ่อน้อยมรณภาพ ส่วนงานของลุงศรีใหญ่ยุคเฟื่องฟูคือยุคกลางถึงปลายของหลวงพ่อปิ่นทั้งนี้และทั้งนั้นยุคของหลวงพ่อปิ่นแท้ลายมือตัวกลมลุงศรีใหญ่ก็ยังแกะไม่ซ้ำลายเดิมจนมาถึงยุคของหลวงพ่อกริ่งลุงศรีใหญ่จึงเน้นแกะลายให้เหมือนกันทุกชิ้นคือลายดอกไม้สี่กลีบใต้ดวงจันทร์ลายนี้เป็นออเดอร์ของหลวงพ่อกริ่งโดยตรงท่านจงใจให้แก้ไขจากลายดอกประจำยาม1ดอก4ดอกอและ9ดอกที่เป็นเหลี่ยมเพชรพีระมิดของหลวงพ่อปิ่นลายมือกลมให้เป็นลายดอกไม้สี่กลีบแทนเจตนาคือให้ดูคล้ายกับใบโพธิ์สี่กลีบสี่ที่ตรงกับชื่อวัดโพเลี้ยวส่วนแบบตรา ประจำยามลายมือจานเหลี่ยมของหลวงพ่อปิ่นแบบสากลไม่ใช่ฝีมือแกะของลุงศรีใหญ่เลยเป็นงานปลอมล้วนๆปลอมทั้งเชิงช่างปลอมทั้งลายมือลายจานเหลี่ยมที่เป็นงานของลุงศรีใหญ่แท้คืองานที่ทำส่งให้หลวงพ่อกริ่งเท่านั้นเอง สาเหตุคือเมื่อหลวงพ่อกริ่งมรณภาพลงแต่งานที่ทำส่งให้หลวงพ่อกริ่งยังคงมีค้างอยู่ที่ลุงศรีลุงศรีเองอาจจะเพื่อความเป็นธรรมจึงขอใช้คำว่าอาจจะท่านอาจจะใช้มีดแกะกะลานั้นจานหลังด้วยตัวเอง โดยใช้ตัวอักขระตัวกลมของหลวงพ่อปิ่นเป็นแบบอย่างงานจานเหลี่ยมแท้ฝีมือลุงศรีใหญ่จึงมีเฉพาะงานศิลปะที่ทำส่งให้หลวงพ่อกริ่งเท่านั้นซึ่งงานนี้ตัวจานยังคงมีตัวอักขระครบทุกตัวเรียงกันเป็นคาถาดั้งเดิมตามอย่างหลวงพ่อปิ่นแต่รอยจานนั้นจะมีลักษณะแบนกว้างลึกตื้นมีมิติไม่สม่ำเสมอตลอดเส้น คาดว่าเหล็กที่ใช้จานคือปลายใบมีดแบนแหลมใบมีดแบนแหลมนั้นจะเขียนโค้งยากตัวอักขระจึงออกมาเป็นเหลี่ยมอย่างที่เห็นส่วนของปลอมนั้นจะเน้นด้านหน้าแบบหลวงพ่อปิ่นมีเหลี่ยมตราประจำยามแล้วเอามาจานเหลี่ยมด้วยเหล็กเข็มจานมิติเส้นจึงเล็กสม่ำเสมอกันซึ่งของแท้ไม่มีและที่จานเหลี่ยมนั้นก็ไม่ทันทั้งสามหลวงพ่อแต่นักปลอมไม่รู้แต่ว่าหาได้และขายได้ในสมัยนั้นเมื่อปี 2535 เป็นต้นมาจึงทำปลอมเลียนแบบของเสริมไปโดยไม่รู้ประวัติของจึงมีออกมามากมายก่ายกองมหาศาลหลายหมื่นชิ้นในปัจจุบันทั้งที่เนื้อกะลายังสดเห็น แต่เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง ที่นี้มาเปรียบเทียบแยกแยะหลวงพ่อกันยะตัวแรกพ่อน้อยและพ่อปิ่นใช้เหมือนกัน ส่วนพ่อกริ่งมีไม้หันยากาศเพิ่มเติมเข้ามาถัดตัวที่2ทั้ง3หลวงพ่อใช้ไม่เหมือนกันเลยและถัดตัวนี้และท่านที่นำความลับมาเปิดเผยนั้นท่านบอกว่าสามารถใช้แยกหลวงพ่อได้ชัดและเร็วที่สุดพ่อน้อยใช้บูมเมอร์แรงไว้ใต้ตัวถะพ่อปิ่นใช้ตัว W ไว้ใต้ตัวถะ ส่วนพ่อกริ่งใช้เหมือนพ่อปิ่นคือตัว W ไว้ใต้ตัวถะเพียงแต่เพิ่มหัวพินทุเข้ามาตัวที่3ตัวที่4และตัวที่7ใช้เหมือนกันหมดส่วนตัวมะตัวที่5และ6พ่อน้อยพ่อปิ่นใช้เหมือนกัน ส่วนพ่อกริ่งใช้แตกต่างออกไปดังปรากฏในภาพ ตัวที่8คือตัวติทั้ง3หลวงพ่อใช้เหมือนกันตัวมะที่9และ10ก็เหมือนกับที่เคยบอกไปแล้วตัวที่11และ12ทั้ง3หลวงพ่อเขียนเหมือนกัน เพียงแต่พ่อกริ่งมีหัวพินทุเพิ่มเข้ามาด้วยตัวที่13ตัวเส ทั้ง3หลวงพ่อใช้แตกต่างกันไปพ่อน้อยเขียนเหมือนตัวยะไม่มีหัวพ่อปิ่นเขียนเหมือนตัวยะไม่มีหัวแต่จุดเริ่มเขียนต่ำเพียงครึ่งเดียว ส่วนพ่อกริ่งนั้นแตกต่างไปมากเลยเขียนเหมือนตัวรอจุราสองหางม้วนตัวที่14ตัวแต่ใช้เหมือนกันทั้ง3หลวงพ่อ ที่นี้มาดูที่คาถาสุริยปภากันต่อเริ่มที่ตัวแรกตัวกุตัวกุทั้ง3หลวงพ่อใช้เหมือนกันเพียงแต่พ่อกริ่งมีหัวพินทุเพิ่มเข้ามาตัวที่2ตัวเสตัวเสในคาถาสุริยปภานั้นพ่อน้อยกับพ่อปิ่นยังใช้เหมือนกันแต่ตัวเสนี้เป็นแบบหางสองชั้นไม่รู้ตัวของโบราณจะออกเสียงสูงต่ำไม่เหมือนกันหรือเปล่ากับตัวเสหางชั้นเดียวที่ใช้กับคาถาจันทรปภา ส่วนพ่อกริ่งใช้เหมือนเดิมแบบคาถาจันทรปภาตัวที่4และ5ตัวโตตัวโตนี้ทั้ง3หลวงพ่อใช้เหมือนกันตัวที่5และ6ตัวโมตัวโมนี้พ่อน้อยพ่อปิ่นเขียนเหมือนกัน ส่วนพ่อกริ่งตัวมม้าก็แตกต่างออกไปเหมือนตัวมะ มาตัวที่7พ่อน้อยใช้ตัวมะพ่อปิ่นและพ่อกริ่งใช้ตัวมัง ตัวที่8และ9ตัวราทั้ง3หลวงพ่อใช้เหมือนกันหมดตัวที่10 11 12 13ตัวมะมะโมโตทั้ง3หลวงพ่อใช้เหมือนกันเพียงแต่พ่อกริ่งมีตัวมอมะแตกต่างออกไปมาตัวที่14ทั้ง3หลวงพ่อใช้แตกต่างกันไปพ่อน้อยใช้ตัวแต่พ่อปิ่นใช้ตัวติพ่อกริ่งใช้ตัวตังมาตัวที่15ตัวกุทั้ง3หลวงพ่อก็เขียนแตกต่างกันไปพ่อน้อยใช้สะอุหางปัดซ้ายพ่อปิ่นใช้สะอุหางปัดขวาพ่อกริ่งใช้สะอุหางปัดซ้ายแต่มีหัวพินทุที่ตัวกอไก่ตัวที่16ตัวเยตัวเยพ่อน้อยพ่อปิ่นเขียนเหมือนกัน ส่วนพ่อกริ่งเขียนเหมือนตัวเสอย่างกับอักขระตัวที่2ของคาถาสุริยปภา ซึ่งคาถาสุริยะปภานี้ตัวที่14และ15ของทั้ง3หลวงพ่อนั้นมีจุดแตกต่างกันไปชัดเจน ถ้าพิจารณาให้ละเอียดโดยรวมทุกตัวอักขระไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อองค์ไหนตัวอักษรขอมเหล่านี้จะเขียนเรียงกันไปแบบนี้ทุกชิ้นไม่มีข้ามหรือกระโดดแบบมาย่องและตัวอักษรนั้นเป็นของใครของมันจะมีลักษณะเป็นไปตามลายมือของตัวเองทั้งหมดไม่มีผสมปนกันถ้ามีผสมแบบพ่อน้อยนิดหนึ่งพ่อปิ่นบ้างบางตัวก็ปลอมทันทีคนปลอมมันมั่วแยกแยะไม่ได้จึงหาอ่านที่ชัดไว้ก่อนแล้วจับมาเขียนใส่ส่วนลายมืออื่นๆแบบเขียนคาถาผิดสะกดผิดคิดว่าปลอมทั้งหมด ที่นี้มาดูที่หน้านี้มีตัวอักขระของทั้ง3หลวงพ่อที่มีจุดสังเกตแตกต่างกันไปล้วนเป็นจุดเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านในรูปนี้ยกตัวอย่างมา9ตัวจาก30ตัว2เลิกคาถาเมื่อนับคาถาจัดเรียงกันไปได้ถูกต้องแล้ว30ตัว ถ้ามีตัวขาดตัวเกินซ้ำตัวต่อมาต้องเรียงถูกเหมือนเดิม แล้วมาดูเอกลักษณ์เฉพาะลายมือท่านว่าเป็นของท่านใดพ่อกริ่งนั้นไม่ค่อยห่วงเท่าใดเน้นเขียนตรงทุกตัวก็พอที่ห่วงคือพ่อน้อยกับพ่อปิ่นให้สังเกตหลักๆที่เห็นชัดที่สุดคือตัวถะ ถ้าเป็นของพ่อน้อยตัวทมีบูมเมอร์แรงตัวกุสอุหางต้องปัดซ้ายด้วย ส่วนพ่อปิ่นตัวทมีตัว W ตัวกุสอุต้องหางปัดขวาด้วย ที่เห็นมาตัวกุหางปัดซ้ายเป็นหมื่นตัวคิดว่าปลอมทั้งหมดศิลปะก็ไม่ใช่ของลุงสีใหญ่คนที่มีจิตวิญญาณของศิลปินย่อมมองออกส่วนจานเหลี่ยมมีของลุงสีใหญ่จริงเป็นศิลปะที่ทำให้วัดโพเลี้ยวแต่เป็นของเหลือหลังจากที่หลวงพ่อกริ่งท่านมรณภาพไปแล้วจึงเอามาจานด้วยปลายมีดเส้นจานมีเส้นเล็กมีใหญ่บานไม่สม่ำเสมอกันแต่ตัวอักขระครบเหมือนพ่อปิ่นทุกตัวไม่สะกดผิดตัว ส่วนจานเหลี่ยมด้วยเข็มจานศิลป์พ่อปิ่นปลอมเลยลุงสีท่านไม่ได้ทำไว้สังเกตดูกันเอาจานเหลี่ยมมีชิ้นไหนใช้ตัวอักขระเขียนถูกทุกตัวและเรียงตรงกันกับหลวงพ่อปิ่นจานกลมบ้างไม่ว่าจะเป็นกูหางปัดซ้ายไม่ว่าจะเป็นตัวกับตัวตะตัวพะตัวติตัวกิตัวพิตัวกาตัวตาตัวพาตัวมังมันจาระมั่วอย่างไม่มีความรอบรู้เรื่องตัวอักขระเลยคนโบราณเขาเน้นมากเรื่องพิธีกรรมการภาวนาการเขียนอักษรให้ถูกมันเขียนมั่วๆได้หรืออาจารย์ผู้สั่งสอนมายินยอมให้หรือสมัยผู้ทำคลิปยังเป็นเด็กน้อยเรียนชั้นประถมอยู่ครูภาษาไทยสมัยนั้น ยังใช้วิธีโบราณเขกบาลแรงๆเพื่อให้จำได้แม่นไม่ผิดอีกเชื่อเถอะเขาไม่ปล่อยให้ลูกศิษย์โง่ๆผ่านขึ้นชั้นไปง่ายๆเหมือนสมัยนี้หรอก ยิ่งถ้าบอกว่าจะใช้ให้จารแทนด้วยแล้วยิ่งไม่ให้เด็ดขาดมันเสียชื่อเสียงครูบาอาจารย์เอาอย่างคำสวดบาลีเมให้ตัวเองเตให้ผู้อื่นถ้าคำมันเปลี่ยนตัวอักษรมันเปลี่ยนความหมายมันก็เปลี่ยนด้วยแล้วเมื่อเขียนผิดจะเป็นของแท้สายวัดศีรษะทองได้อย่างไร ในรูปหน้านี้เป็นตัวอักขระเสริมเพิ่มเติมซึ่งเป็นอักขระส่วนตัวของท่านนั้นๆใช้แยกแยะอาจารย์ได้1,000,000%ถ้ามีอักขระเสริม7ตัวอย่างในช่องพ่อน้อย และตัวอักขระด้านบน30ตัวก็จะสัมพันธ์กันหมด ก็จะเป็นลายมือของหลวงพ่อน้อยด้วย กะลาชิ้นนั้นก็ลุ้นเป็นหลวงพ่อน้อยได้ 100% ไม่ผิดอาจารย์แน่นอนยกเว้นแท้เก๊แต่ถ้ามีอักขระเสริมเพียงแค่ 5-6 ตัวอย่างในช่องพ่อปิ่นและตัวอักขระด้านบน30ตัว ก็สัมพันธ์กันหมดและลายมือต้องเป็นอย่างหลวงพ่อปิ่นด้วยก็ลุ้นเป็นหลวงพ่อปิ่นได้เต็ม 100% ยกเว้นแท้ปลอมซึ่งตัวเสริม7ตัวของหลวงพ่อน้อยนี้จะไม่ไปอยู่ในตัวจานอักขระสองเลิก ของลายมือหลวงพ่อปิ่นและตัวเสริม 5-6 ตัวของหลวงพ่อปิ่นนั้นก็จะไม่ไปอยู่ในลายมือจานอักขระสองเลิก ของหลวงพ่อน้อยเช่นกัน มันแยกของใครของมันชัดเจน ส่วนหลวงพ่อกริ่งมีเพียงยันใบพัดอย่างเดียวที่เป็นตัวเสริมมีความรู้เรื่องยันใบพัดมาเสริมให้นิดหนึ่งอันที่จริงไม่ใช้ตัวยันท่านโบราณอาจารย์ท่านใช้สำหรับเป็นตัวคั้นแบ่งคาถาหรือใช้สำหรับปิดท้ายคาถาที่จารไม่สมบูรณ์ในว่าตัวที่ขาดเพราะมีเนื้อที่จำกัดท่านก็ใช้วิธีลงมัดรวมไปที่ตัวใบพัดนี้ทั้งหมดความหมายมันเป็นเช่นนี้จริงๆไม่ใช่จารมามั่วๆสักแต่ว่าให้มีถ้าใครอ่านคาถาออกจะรู้ทันทีว่าควรมีตรงจุดไหนถ้าอยู่ผิดที่มันก็ปลอมอีกเช่นกัน มีเสริมให้อีกนิดส่วนมากหลวงพ่อน้อยจะใช้ณ12 โม 21 ส่วนมากหลวงพ่อปิ่นจะใช้ณ21 โม 12 และมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกคือเฉพาะของหลวงพ่อน้อยเท่านั้นตัวพุทธที่ทุกเซียนเรียกนั้นอันที่จริงคือตัวพระพกับพุทธ เขียนต่างกันพระไม่มีสอุ แต่ตัวพุทธต้องมี แต่สุดท้ายแล้วความหมายเดียวกัน คือพระพุทธเจ้านั้นเองตัวพระ นี้คือตัวครูที่อาจารย์โบราณท่านกำหนดไว้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมีฤทธิ์เหนือทุกสรรพสิ่งมีฤทธิ์เหนือท้าวพกาพรหมท่านจึงต้องลงบูชาเป็นดั่งอาจารย์ก่อนตามด้วยบูชาแม่และพ่อเซียนนักเลงโบราณรุ่นเก่ากึกท่านบอกว่าหลวงพ่อน้อยนั้นถ้ามีชิ้นกะลาราหูมากจนไม่อาจจะจานในเลิกได้ทันทั้งหมดท่านก็จะจานตัวพระเพียงตัวเดียวในเลิกก่อนแล้วจึงมาจานซ้ำตัวอักขระที่เหลือในภายหลัง ฉะนั้นถ้าสังเกตกันดีๆเฉพาะลายมือจานหวัดหรือจานเร็วจะมีตัวพซ้อนกัน2ชั้นหรือ2ตัวทับกัน ฉะนั้นถ้าชิ้นไหนมีตัวผซ้อนกันอย่างที่บอกให้สบายใจได้เลยว่าจานผ่านเลิกผ่านนาทีที่ถูกต้องสมบูรณ์มาแล้ว จึงเป็นที่นิยมกว่าลายมือจานสวยแต่จานสวยก็มีเสน่ห์ที่มองเห็นอักขระได้ชัดเจนเป็นระเบียบกว่า ก็จะสบายใจกว่าสำหรับนักสะสมที่เล่นรู้เรื่องตัวอักขระว่าเล่นไม่ผิดเพี้ยนแน่ สุดท้ายสงสารก็แต่คนเล่นของสร้างใหม่ของเก่าคิดว่าเล่นยากแล้วดูยากแยกแยะยากแล้วของใหม่ยิ่งน่าเป็นห่วงไปอีกเพราะไปจานเลียนแบบของปลอมเข้าให้ เพราะคิดว่าเป็นลายมือที่เขานิยมเล่นหากันจึงต้องจานให้คล้ายไว้ก่อนอันนี้คิดว่าความรู้สามารถเรียนทันกันได้หมดก็อยากให้วัดไหนที่คิดจะออกพระราหูสร้างใหม่นั้นควรเอาตัวอักขระดั้งเดิม30ตัวของหลวงพ่อน้อยไปพิจารณาทำให้เหมือน ถ้าเจตนาจะทำให้เป็นของดีใช้เสริมดวงเปลี่ยนชีวิตได้ควรต้องทำให้ถูกอักขระเพื่อเพิ่มเติมความศักดิ์สิทธิ์ให้เหมือนของเก่า สุดท้ายคลิปนี้ทำมาเพื่อให้มีประโยชน์สำหรับคนที่เคารพและศรัทธาพระราหูของหลวงพ่อน้อยจริงๆให้มีโอกาสได้ศึกษาและเรียนรู้ สามารถหาของจริงมาบูชาติดตัวได้อย่างถูกต้องที่สำคัญคลิปนี้เป็นเพียงคำบอกกล่าว ของนักสะสมรุ่นเก่าที่เกิดทันและเป็นศิษย์บวชในยุคของหลวงพ่อน้อยจริงๆท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ห่างๆที่ไม่ได้สนิทกันมากนักท่านบอกว่าท่านไม่ใช่เซียนพระและไม่เคยซื้อพระราหูจากเซียนท่านสะสมมานานตั้งแต่หลวงพ่อปิ่นยังอยู่สมัยนั้นราหูยังไม่มีราคามีแต่ของแท้แบ่งแลกเปลี่ยนพระจากลูกศิษย์เหมือนกัน จึงรู้เรื่องเยอะและวันที่คุยกันท่านก็มีอายุ105 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2561 ยังแข็งแรงอยู่เลยท่านได้คาถาล้างหน้ามาจากหลวงพ่อน้อยด้วยท่านใช้เสกล้างหน้าทุกวันหน้าตาท่านจึงสดใสแข็งแรงอายุยืนลูกเต้าท่านหลายคนก็รับราชการมียศใหญ่โตกันทุกคน แล้วก็เกษียณแล้วหลายคนครอบครัวท่านไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลย ปัจจุบันท่านสิ้นบุญไปแล้วการได้รับฟังเรื่องกะลาราหูของหลวงพ่อน้อยในวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญท่านรู้อยู่แล้วว่าเราคือคนที่จะนำความจริงเรื่องนี้ไปเปิดเผยเพราะเป็นลิขิตที่เคยสัญญากับหลวงพ่อน้อยยอกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเอาไว้ในวัยเด็กว่าสักวันจะตอบแทนท่านด้วยการให้ความรู้เรื่องการสะสมและเรื่องปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลของท่าน ให้คนทั่วไปได้รับรู้รับฟังและที่แน่ๆคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับการซื้อขายของวงการพระถ้าจะเล่นเพื่อความร่ำรวยให้เล่นตามมาตรฐานของวงการ ซื้อขายได้เลยซื้อตามเซียนขายตามเซียนจึงจะถูกต้อง เพราะถ้าเล่นไม่เหมือนคุณก็จะไม่ได้ตังค์ ส่วนของที่เล่นซื้อขายได้ในวงการนั้นจะมีพุทธคุณหรือไม่ไม่อยากตอบมันเป็นบางองค์เท่านั้นที่แท้ทันหลวงพ่อน้อยจริงส่วนใหญ่หลวงพ่อปิ่นถูกดันขึ้น เป็นหลวงพ่อน้อยมีเยอะมาก ส่วนที่เล่นเป็นของหลวงพ่อปิ่นก็เล่นของฝีมือทั้งนั้นถ้าของมีพุทธคุณก็ต้องเล่นตามทางในคลิปนี้เท่านั้นเพราะถ้าได้ของของหลวงพ่อปิ่นแท้คุณอาจขายเป็นหลวงพ่อน้อยในหลักสากลก็ได้ ซึ่งเป็นโชคสองชั้นทั้งแท้และราคาส่วนเซียนพระถ้าได้มีโอกาสเปิดเข้ามาดูอย่าตกใจคลิปนี้เปลี่ยนกฎกติกาวงการพระไม่ได้อยู่แล้วเคยเล่นกันแบบไหนการเล่นแบบนั้นก็ยังคงอยู่ไม่ต้องมาโกรธด่าทอกัน ส่วนท่านที่มีความศรัทธาจริงการได้เข้ามาดูคลิปนี้ล้วนเป็นวาสนาของท่าน ที่หลวงพ่อจูงใจให้เข้ามา จงนำความรู้นี้ไปเป็นเกราะกันภัยในการแสวงหาได้เลย แล้วจะรู้ว่าหาจนตายก็อาจจะหาไม่เจอเพราะมาตรฐานในคลิปนี้มันสูงกว่ามาตรฐานวงการพระคลิปนี้แหละจะทำให้ของจริงดาราเก่ามีค่านิยมสูงหลายล้านขึ้นไปอีกถ้าคนศรัทธาด้วยแล้วเชื่อด้วยเขาก็จะกล้าจ่ายหลายล้านเพื่อที่จะได้ครอบครองได้อย่างมั่นใจไม่ผิดอาจารย์ เนื่องจากคนทำคลิปไม่ใช่เซียนพระจึงทำไปตามคำบอกเล่า ที่คิดว่าน่าเชื่อถือได้มากที่สุดและเช่นกัน ผู้ทำคลิปนี้ก็ไม่ใช่มืออาชีพในการทำคลิปด้วยอาจมีผิดพลาดตกหล่นเยอะ ในการนำเสนอรูปภาพและเสียง แต่จงเชื่อเถอะทุกอย่างทำอย่างดีที่สุดของมือสมัครเล่นแล้ว ต้องขอขอบคุณจริงๆ ที่ท่านกรุณารับชมจนจบคลิปขอขอบพระคุณค่ะ